มันบวกทั้งตัว 1 หน่วยจากไอตัว 30 INT แล้วก็บวก AGI อีก 3 หน่วยด้วยนะครับ แล้วพอใส่อีกเล่มหนึ่งนะครับผมปุ๊บก็ 190 ทันทีนะฮะเทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวประดับแม่เบี้ยกันนะครับผมชื่อเต็มๆของมันก็คือ Curse of Maebia Book นะฮะ ก็คำสาปของหนังสือแม่เบี้ยนั่นแหละนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวหนังสือแม่เบี้ยกันดีกว่านะครับอันนี้มันรูปร่างเป็นหนังสือแต่ว่ามันคือเป็นประดับนะฮะ ความสามารถของมันนะครับผมได้ INT บวก3 AGI บวก3นะครับอันนี้คือแบบได้มาก่อนเลยนะครับผม INT 3 AGI 3ก่อนเลยนะครับต่อมาคือเมื่อสวมใส่โดยคลาส Sage ครับผมซึ่งคลาส Sage เนี่ยหมายถึงตั้งแต่ Sage ยัน Professor นะครับผมนับหมดนะฮะทุกๆ base INT 30 หน่วย จะได้ ASPD 1 หน่วยนะครับตัว base INT ที่มันพูดถึงเนี่ยก็คือ status ตัวหน้าของ INT ที่เราอัพนั่นเองนะครับผมทุกๆ 30 INT เนี่ยจะได้ ASPD 1 หน่วยแบบตรงๆนะฮะและยังมีต่อนะครับเมื่อใส่คู่กับ Book of Apocalypse นะครับผมเป็นอาวุธที่อยู่ในเกมนะครับ จะได้ทุกๆ1อัปเกรดเพิ่มไฟโบ Lightning Bolt Cold Bolt แรงขึ้นนะครับอีก 10% นะครับเดี๋ยวเราตัดตรงส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมคือความสามารถเมื่อใส่โดย Sage นะครับอย่างแรกคือ คุณจะได้ ASPD 1 หน่วยทุกๆ 30 INT นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าอันนี้มันเป็นประดับใส่ 2 ข้างเพิ่มไปเลยครับผมอย่างละ 1 นะฮะ สมมุติเรามี INT อยู่ 30 ใช่ไหมครับใส่ 1 ข้างเพิ่ม 1 ใส่ 2 ข้างเพิ่ม 2 นะครับและถ้า INT 90 นะครับคุณจะใส่ไปเลยครับผม ASPD ข้างละ 3 หน่วยนะครับผมด้วยไอ้สมุดแม่เบี้ยอันนี้นะฮะแต่ว่าไอ้ตัว combo กับ Book of Apocalypse เนี่ยมันจะเกิดผลแค่ 1 คู่เท่านั้นนะครับหมายความว่าสมมุติเราใส่หนังสือ Book of Apocalypse ใช่ไหมครับแล้วเราก็ใส่แม่เบี้ย 2 ข้าง มันจะเกิดผลแค่ข้างเดียว หมายความว่าสมมุติเรามีหนังสือ Book of Apocalypse นะครับบวก 5 ขึ้นมา เราใส่แม่เบี้ย 2 ข้าง เราจะได้ตัวความแรงของพวกโบแรงขึ้นแค่ 50% นะครับคือมันไอ้พวกไอเทม combo ในเกมเนี้ยมันจะเกิดผลแค่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็ความสามารถที่ 2 นะครับผมก็คือเมื่อใส่โดย Star Gladiator หรือว่า Soul Linker นะครับ ทุกๆ2 Level Job นะฮะจะเพิ่ม DEX Luck อย่างละ 1 หน่วยนะครับ คิดง่ายๆว่าสมมุติSoul Linker job 50 คุณก็จะได้ DEX 25 หน่วย Luck 25 หน่วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเทมที่เพิ่ม stat แบบหนักมากนะฮะ แล้วก็เพิ่มความแรง Esma กับ Wrath of Star นะผม 2% นะฮะ ก็ Esma เนี่ยเป็น skill เวทที่เอาไว้หากินของ Soul Linker อยู่แล้วนะผม ตัว Wrath of Star ของ Star Gladiator เนี่ยก็เป็น skill เพิ่มความแรงของฝั่งนู้นเขาไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test ของฝั่ง Sage กันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไป Soul Linker นะครับ ตอนนี้นะครับผม ASPD นะครับผมอ่ะกดยาเร่งเข้าไปนะครับผมกด VIP แล้วก็ All Status เข้ามานะฮะ ASPD อยู่ที่ 189 นะครับอาจจะถอดปีก ASPD ถอดไอ้พวกบวก AGI อะไรพวกนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะ 188 นะฮะ ก็มีปิโกปิโก้ ASPD 5 เปอร์ อันนี้ AGI 1 หน่วยนะครับ เสื้อกล้ามเกงใน ใส่หนังสือเป็น Principle of Magic ใส่โคลนสไน2อันนะครับ เพิ่ม APD ใบละ 5%นะครับ 2 ใบก็ 10 เปอร์นะฮะ แล้วก็ Temp AGI บวก 3 AD 4นะครับ ตอนนี้ APD 188 นะครับ ด้วยความสามารถของหนังสือแม่เบี้ยนะครับผมทุกๆ 30 INT เราจะได้ APD เพิ่มขึ้น 1 หน่วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้กดเข้าไปนะผมปุ๊บ 189 เห็นไหมครับ มันบวกทั้งตัว 1 หน่วยจากไอตัว 30 INT แล้วก็บวก AGI อีก 3 หน่วยด้วยนะครับ แล้วพอใส่อีกเล่มหนึ่งนะครับผมปุ๊บก็ 190 ทันทีนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันก็เล่มละ 1 หน่วยจริงๆนะครับ ใส่ 2 เล่มก็บวกไปเลยครับ 2 หน่วยนะครับ อันนี้คือ INT แค่ 48 นะครับผม เข้าเงื่อนไขแค่ 1 เล่ม 1 APD อยู่นะครับ สมมุตินะครับผมที่เลเวลเยอะกว่านี้หน่อย อัพ AGI 99 INT 90 อย่างเงี้ย คุณใส่ไปเลยครับผมข้างละ 3 หน่วยนะ เรียกได้ว่าล้นๆนะครับ คือคุณถอดโคลนสไนออกไปจากหนังสือได้เลยอะนะครับ เพราะว่าข้อเสียของโคลนสไนคือมันลดค่าฮิตเราอะนะฮะ เราจะตีไม่โดน พอตีไม่โดนจะใช้พวกหมวกเมฆอะไรพวกนี้ไม่คุ้ม เพราะว่ามันตีไม่โดนเวทของหมวกเมฆไม่ออกนะฮะ ออกแต่ฝั่ง auto spell ของตัวเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องใส่เลยแหละ คุณใส่แค่นี้ปุ๊บ APD คุณพุ่งแล้วอะนะฮะ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใครที่ต้องการปั๊ม APD นะครับ แต่จริงๆผมแนะนำว่า สำหรับเสกเนี่ยใส่แค่เล่มเดียวก็พอแล้วนะ ถ้าคุณอัพ INT 90 เนี่ยคุณใส่เล่มเดียวก็บวก 3 หน่วยแล้วอะซึ่ง 3 หน่วยอะมันค่อนข้างเหลือกินเหลือใช้แล้วฮะ ขนาดไม่ค่อยใส่อะไรเลยยังได้ขนาดนี้นะครับ ดังนั้นนี่ผมว่าสำหรับหนังสือแม่เบี้ยของเสกนะครับ เล่มเดียวพอนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อ 2 เล่มให้เปลืองตังค์ยังไง APD คุณก็ล้นอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองของ Soul Linker กันบ้างนะครับ ต่อมาเป็นส่วนของฝั่ง Soul Linker นะครับผม ความสามารถของแม่เบี้ยเนี่ยเมื่อใช้โดย Soul Linker นะครับ ก็คือทุกๆ 2 job นะครับผม คุณจะได้ stat เพิ่มขึ้นค่า luck กับค่า DEX นะฮะ ก็หมายความว่าผม job 50 แล้วนะครับผม ถ้าใส่ 1 เล่ม ค่า luck ผมจะต้องบวกอีก 25 หน่วย แล้วก็ค่า DEX บวกอีก 25 หน่วยนะครับ ใส่เข้าไปปั๊บ เห็นไหมฮะ ค่า luck โคตรพุ่งนะครับผม จากบวก 3 หน่วยนะครับผมขึ้นกลายเป็น 28 หน่วย แล้วบวก 21 หน่วยของค่า DEX เนี่ยกลายเป็น 46 หน่วยนะครับ คือมันเป็นหนังสือที่ค่อนข้างปั๊ม stat หนักมากอะสำหรับสาย Soul Linker เนี่ยนะครับ ส่วนใส่อีกเล่มหนึ่งนะครับผมปั๊บเห็นไหมครับ stat นะครับผมพุ่งอีกแล้วนะครับผมจาก 28 เมื่อกี้ขึ้นเป็น 53 นะครับผมแล้วจาก 40 กว่าเมื่อกี้ขึ้นเป็น 70 เลยนะครับ เล่มละ 25 หน่วยนะครับ 2 เล่ม 50 หน่วยนะครับ DEX 50 luck 50 คือถามว่า DEX กับ luck เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับ Soul Linker ใช่ไหมครับผมค่า DEX แน่นอนอยู่แล้วว่าทำให้เราไล่เวทได้เร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนค่า luck นะครับมันจะเพิ่ม M Attack ด้วยนะครับ ตอนแรก M Attack เนี่ยอยู่ที่ 205 ใช่ไหมครับ ใส่ไป 1 เล่มปั๊บ 223 นะครับ แล้วก็ใส่อีกเล่มหนึ่งนะครับผมกลายเป็น 241 นะครับผมก็คือค่า luck ใน patch Renewal เนี่ยมันไปเพิ่มค่า M Attack ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณใส่อันนี้เข้าไป 2 เล่มอ่ะและ job เต็ม 50 อ่ะ คุณจะลดไล่เวทเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ M Attack ที่เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยด้วยจากค่า luck นั่นเองนะฮะ และที่สำคัญนะผมด้วยความที่ Soul Linker เนี่ยมักจะเล่นกันสายเวทอยู่แล้วใช่ไหมครับ การที่เรามี DEX แบบเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราสามารถไล่เวทได้เร็วขึ้นนะครับ คือสูตร Renewal เนี่ยมันคือ 530 ใช่ไหม DEX คูณ2บวก INT ให้เกิน 530 มันถึงจะกลายเป็น VCT Light Lord ใช่ไหมครับ และนอกจากเรื่อง stat ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมมันยังเสริมความแรงของ Esma ด้วยนะครับ 2%นะฮะหมายความว่า 25 job ของเรานะครับผมจะได้ความแรงของ Esma แรงขึ้น 50% นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมทั้งความเร็วในการไล่แล้วก็ความแรงของ Esma นะฮะเดี๋ยวเราลองแบบไม่ใส่เลยก่อนนะครับผมยิงป๊าบ ปึ๊บ Esma ออกไป 6,001 นะฮะใส่หนึ่งข้างนะครับยิงปุ๊บ จาก 6,001 นะครับผมขึ้นเป็น 9,800 นะครับขึ้นมาประมาณ 50% เลยนะครับก็โหดอยู่นะครับก็อย่างที่คำนวณไปแหละนะครับว่า2 job 2% นะครับผม25 job ก็ 50% นะครับต่อมาคือแม่เบี้ย2ข้างนะครับ 13,000 นะครับผมก็ง่ายๆว่าขึ้นมา2เท่านั่นเองนะครับก็คิดง่ายเลยครับขึ้นมา100 เปอร์นะครับข้างละ50นะครับตามตัวคำอธิบายของมันเลยนะฮะและที่สำคัญนะผมเราไล่เวทเร็วขึ้นด้วยนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะครับผมเอาจริงๆนะผมว่าสมุดแม่เบี้ยเนี่ยมันเหมาะกับ Soul Linker มากกว่านะครับเพราะว่ามันเสริมทั้ง stat การไล่เวทนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแรงของเวทมนต์แล้วก็เพิ่มความแรงของ skill Esma ด้วย1เท่าตัวนะครับถ้าใส่2ข้างนะส่วนฝั่ง Star Gladiator นะครับผมก็ใช้ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันเพราะว่าตัว skill Last Off หรือว่าตัวที่ทำ damage ต่อ monster ประเภทที่เราจำไว้อะมันเพิ่มค่าความแรงจากค่า DEX และค่า LUK นะฮะ แล้วก็ตัว Warm of Star นะครับผมก็ไอที่เราวิ่งชนมอนใน map ได้อะนะครับมันจะแรงขึ้น 2% แต่ว่าอันนี้มัน Warm of Star อย่างเดียวนะหมายความว่า map ที่เป็นพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยไม่ได้ได้แต่ map ที่เป็นดวงดาวนะครับ แต่ส่วนไอ้ตัวที่มันเพิ่มความแรงของการโจมตีที่มอนจำอ่ะอันนั้นได้ทั้งคู่เพราะว่ามันอิงตาม stat ค่า luck ค่า DEX นะฮะซึ่งถามว่าโอเคไหมก็ค่อนข้างแนะนำสำหรับ Soul Linker แล้วก็ Star Gladiator มากกว่านะผมส่วน Sage นี่ผมว่าเล่มเดียวก็ค่อนข้างพอแล้วเหลือกินเหลือใช้แล้วครับ APD 3 หน่วยเนี่ยนะครับส่วน combo มันก็ใส่ได้ข้างเดียวอยู่แล้วนะครับผมเอามากกว่านี้มันก็ล้นอยู่ดี APD นะครับดังนั้นค่อนข้างแนะนำสำหรับฝั่งนี้มากกว่า Soul Linker อะไรพวกนี้นะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ